สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับ ร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้จะพามารีวิวนะครับ ล้อมือสองนะครับ ล้อมือสองเทิร์นมาสดๆ ขอบ 20 นะครับ เวลขอบ 20 คู่ยางนะครับผม คู่ยางโยโกฮาม่าพาราด้านะครับ 265 50 R20 ปี 16 นะครับ ปี 16 แต่ว่าบอกเลยครับว่าดอกยางนี่สวยมากครับ ดอกยางสวยมาก ชุดนี้นะครับผมชุดนี้ล้อพร้อมยาง เอาไปกันถูกๆเลยครับ 14,500 บาทเท่านั้นครับ 14,500 บาทเท่านั้น ของแถมครบจบหล่อกล้องล้อซิ่งชลบุรีจัดให้แน่นอนครับ ก็ของแถมมีอะไรบ้างนะครับ ก็ของแถมก็จะมี ดุมล้อ4ดุม4ล้อเลยนะครับ ดุมล้อ แล้วก็จะมีข้อเบรกนะครับ ข้อเบรก1คู่นะครับน็อตสีนะครับน็อตสี 24 ตัว ของแถมพวกนี้สามารถเลือกสีได้เลยนะครับหากท่านไม่ชอบสีแดงนะครับ ก็เลือก เป็นสีอื่นๆ สีม่วง สีชมพู สีน้ำเงินได้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวพามาดูนะครับ ดอกยางว่า 14,500 บาทนะครับ ดอกยางจะสวยขนาดไหนนะครับ ก็ดอกยางนะครับบอกเลยครับ สวยมากสดมากครับ ปี 16 แต่ดอกวิ่งน้อยมากครับ ปี 16 ดอกวิ่งน้อยมากครับ เดี๋ยวดูเส้นต่อไปครับ เส้นต่อไป โอ้ ดูความคมของดอกยางครับ อย่างสวยเลยนะครับ ร้านนี้ไม่มีโกหกครับ ไม่มีหมกเม็ดนะครับ ร้านนี้ เส้นที่3นะครับ ดูความคมของดอกยางนะครับ ดอกยางครับ ก็เดี๋ยวพามาชมอีกหนึ่งเส้นแล้วกันเนาะ ทุกเส้นสวยไม่มีกินริมไม่มีกินข้างนะครับ สวยถ้ามีกินริมกินข้างเราก็จะบอกตามตรงนะครับ ก็ชุดนี้สวยจริงๆนะครับ เดี๋ยวมาชมล้อทีละหนึ่งวงเลยครับ ทั้งสี่วงนะครับ ว่าความงามความสวยเป็นประมาณไหน ตัวนี้ก็มีรอยเบียดมานิดหน่อยเนาะ ล้อก็มีรอยตามการใช้งานเนาะ ถ้าเบิกใหม่ชุดนี้ก็อย่างน้อยๆล้อพร้อมยางก็ต้องมี 40,000 อัพนะชุดนี้ แต่วันนี้เราขายเพียง 14,500 บาทเท่านั้นครับ 14,500 บาทเท่านั้นนะครับ ก็มาดูอีกต่อครับวงเนาะมาดูอีกวงที่3ไร้กากไร้เกลือแน่นอนครับไร้กากไร้เกลือ เนียนๆสวยๆเลยนะครับ ไม่มีเกลือไม่มีคราบเลยนะครับแลกเกอร์ไม่ลอกนะครับ ก็วงที่3นะครับวงที่4วงที่3ผ่านไปแล้วมาชมวงที่4เนาะ วงที่4ก็อย่างสวยเลยนะครับ ซีรีส์ยาง 265 50 R20 เนาะ พาราด้าพาราด้า โยโกฮาม่าพาราด้า ยังรอเลยครับ ชุดนี้บอกเลยครับ คุ้มแน่นอนครับ 14,500 บาทเท่านั้นครับ 14,500 บาทเท่านั้นครับร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีของแถมครบจบหล่อครับ ร้านนะครับร้านติดเส้นสุขุมวิทนะครับขาออก ชลบุรีมุ่งหน้ากทมนะครับ สนใจติดต่อได้นะครับเบอร์โทรศัพท์ติดต่อ 083 769 5438 มีล้อมือหนึ่งมือสองมากกว่า 20 ชุดให้ท่านเลือกนะครับ สนใจติดต่อสอบถามได้นะครับ ฝากไปด้วยนะครับร้านก้องล้อซิ่งชลบุรี ยินดีให้บริการครับ ย้ำนะครับ 14,500 บาทเท่านั้นนะครับช้าอด อีกตามเคยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ